สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ทาง ขึ้นเขาค้อนะฮะ ก็เลี้ยวซ้ายได้จากทางหลังมาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะฮะ ก็เลยมาจอด เปิดคลิปนะฮะ จะมาถ่ายบรรยากาศตอน เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ ให้ ชาว YouTube แล้วก็เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าบรรยากาศ ช่วงเช้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ยัง <coughs> มีไร่มีบ้านห่างๆนะครับ เข้ามาได้ <coughs> สักประมาณ แปดร้อย เมตร ก็จะมี เอ่ออะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็นรีสอร์ทเล็กๆ อ๋อสวนน้ำเคลื่อนที่ฮะ ก็เป็นสวนน้ำเคลื่อนที่มะขามทองสามสวนสนุกสวนอาหาร ของฝากนะฮะ นี่ก็มีใกล้ๆนะ รู้สึกว่าถนนก็จะปรับปรุงใหม่นะครับ ผมไม่ได้มาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะฮะ ถนนก็ปรับปรุงจากสองเลนเป็น เป็นสี่เลนนะฮะ ก็จะมีบ้านริมดอย เป็นรีสอร์ทอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขับเข้าไปดูสัก สองสาม กิโล นะครับอ๋อข้างบนนู้นก็มี มีรูปพระสีขาวๆอยู่นะ ถ้าทำไม่ผิดน่าจะเป็นถ้ำเต่านะฮะ โอ้ยจีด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  โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาจอดอยู่ตรงหน้า Oasis Resort นะฮะ Oasis Resort นี่ครับก็เป็นห้องพักนะฮะ ก็เลยมาจอดดูคิดว่าจะคงจะ จะมีรีสอร์ทนะฮะ รีสอร์ทอยู่ข้างในนี้ ครับ ก็คงจะไม่เข้าไปต่อเลยนะฮะ เพราะว่า ดูแล้วก็คงจะไม่มีอะไรนะฮะ ก็คงจะข้างในก็จะมี เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปดู รีสอร์ทสัก นิดนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองเลี้ยวซ้ายไปดูว่า มันมีผมเห็นมีรีสอร์ทอยู่ข้างใน มาดูกันว่า เอ่อข้างในจะมีอะไรให้ดูบ้างนะครับ ตุ้งตุ้งค่าเวลานะครับ เนี่ยคือ Oasis Resort ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ข้างหน้าก็เห็นมีรีสอร์ทอยู่นะครับ จะไปดูกันว่ามันเป็นอะไร ตุ้ม เส้นทางก็ยังเป็นดิน หินอยู่นะครับ บรรยากาศตอนเจ็ดโมงสามสิบสามนาที ทางขึ้นเขาค้อนะครับ ข้างหน้าก็มีรีสอร์ทอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ารีสอร์ทอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ๋อ อ๋อ Oasis Resort เหมือนกัน Oasis Resort
ขออภัยนะครับ ด้านหน้าเมื่อกี้ไม่ใช่ Oasis นะฮะ Oasis อยู่ข้างในครับผม ต้องขออภัยครับผม
จะปิดประตูไว้นะฮะ เขาไม่เปิดนะ ตอนนี้ยัง น่าจะติดโควิดนะฮะ ก็คงยังไม่เปิดครับ โอเคนะครับ เราก็คง เขาปิดอยู่นะครับผม โอเค ยังไงก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ